เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เนี่ยเหรอ เสร็จแล้วเหรอลูกเหรอ โอ้โห เรียงมันผิดนะข้างบนเนี่ยต้องกลับด้านนะ ลองดูดีๆ งงไหมงงข้างบน
Kateandangie TV
มันคืออะไรคะลูก
ลิปสติก
ไหน มันใช่ไหนมาใกล้ๆหน่อย ขอดู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอขอแม่น้องดูหน่อย
มันเป็นของเล่น
<laughs>
เอามาเล่นดูได้
อ๋อเอามาเล่นดูได้ ไหนไหนไหน ให้เพื่อนๆดูหน่อย อันนี้มันคืออะไรคะเนี่ย
ลูกปลาลาว
รูปปลาลาว ปลาดาว ไม่ใช่ลาว
ปลาดาวสีแดง
<laughs> ปลาดาวสีแดง อุ้ย ของเล่นเยอะแยะไปหมดเลย มันมีอะไรบ้างคะเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวก่อนค่ะดูมันมี
ดูสิเองจี้ดูสิลูก เยอะไปหมดเลยลูก อื
มีอันหนึ่ง
ม แล้วไหนบอกเพื่อนๆสิมันมีสีอะไรบ้าง
อ้าวสีเขียวไม่มีอีกแล้ว
สีไหนคะลูก
สีเขียวอ่ะ
สีเขียวอยู่ไหนอะคะ
ดูนี่
โอ้ โห ไหนต่อให้เพื่อนๆดูซิมันต่อยังไงคะลูก
ต้องใส่นี่
อ่ะทำเลยเองจี้ทำให้ดูหน่อย
แม่น้องหนูทำไม่เป็นแม่น้องช่วยด้วย
อ๋อ ช่วยกันมา ช่วยกัน นี่ อันนี้ต้องอยู่ข้างล่างค่ะ สีฟ้านี่ สีฟ้าต้องอยู่ข้างล่าง
สีแดง
สีแดง สีน้ำเงิน เห็นไหม แล้วยังไง เอาวางซ้อนกันค่ะ
สี อันนี้มันสีเหลืองอ่ะ
อืม
มันเอาเสียไม่ได้เนี่ย
เหรอ เนี่ยวางอย่างนี้ใช่ไหมลูก ผิดไหมเนี่ย แม่น้องวางผิดไหมเนี่ย ฮะ
โอ้ไม่ใช่
เอาเหรอ
อย่างนี้
เอามันก็ต้องใหญ่ไปเล็กสิคะ
โอ้
นี่นี่เออ นี่นี่อุ้ย นี่ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ก็ไม่ใช่ เออ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่ ใช่ ใช่ลูก ใช่
อ้าว
อืม
ไม่ใช่อีก
นี่ไง ก็ถูกแล้วไง อ่ะ ต่อไปสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองไหนดูซิ เอาอันไหนใส่ก่อน นั่นแหละ เก่งมาก อ้าว วาง วางสิคะ วางได้ไหมคะ
ไม่ได้
เอาวางก่อนสิลูก <laughs> ลอง ลองทำดูสิลูก นะ แม่น้องช่วย อ่ะ อุ้ย อ้าว ไม่ใช่ อ้าว ล้มเลยทีนี้ <laughs> ล้มหมดเลยเว้ย ร้องไห้เลย <laughs>
ให้น้องทำใหม่ทำใหม่
ฮะ
ทำใหม่
อ่ะหนูทำสิลูก หนูทำ
แม่น้องช่วย
โอ๊ย <laughs> เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เนี่ยเหรอ เสร็จแล้วเหรอลูกเหรอ โอ้โห เรียงมันผิดนะข้างบนเนี่ยต้องกลับด้านนะ ลองดูดีๆ งงไหม งงข้างบนน่ะ กลับด้าน ไม่ใช่ กลับอีกฝั่งนึง นี่ งงงง
งงอะไร งงอะไร งงอะไร
ถ้าหนูนั่นแหละงงเองอ่ะ
งงอะไร งงอะไร
<laughs> อุ้ย อุ้ย อ่ะ วางใหม่สิคะลูก วางใหม่ค่ะ เก่งจุงเบย เก่งจุงเบย อ่า เก่งมากค่ะ สำเร็จค่ะ ตบมือให้น้องแองจี้ด้วยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ แองจี้เรียงเองนะคะ สวยมากเลย ใช่ไหมลูก
สีรวมกันตรงนี้
สวยไหมคะลูก สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ
มีไง
ใครทำคะเนี่ย
มีอีกไหม
หมดแล้วค่ะ ใครทำให้หนูคะเนี่ย
ทำอีกไหม
เฮ้ยเก่ง
แม่น้องทำอีกไหม
เก่งอ่ะเก่ง
ทำอีกไหมแม่น้อง
ได้ค่ะ จะทำเหรอ
อืม
อ่า ฝึก ฝึก ฝึกฝนนะคะ เด็กๆ นี่เห็นไหมการเรียงของเล่นตัวต่อ เห็นไหม
แม่น้อง
ทำให้ อ้าว อ้าว หนูก็ทำสิคะลูก
หนูจะทำสีแดง
อ่า หนูทำเลย
แม่น้องทำสีส้ม
<laughs> แล้วคอมคนเดียวได้ไหมอ่ะ แองจี้ทำคนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะลูก ไหนดูตาไหนสิ ไหนแม่น้องดูตาสิ ตามันเป็นอะไรอ่ะ
แดง
ตาสวยมาก <laughs>
ใส่นี่ มันสามารถทำอย่างนี้ได้
เฮ้ย ไหนไหนมอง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 แม่น้องหน่อยเร็วเร็วเร็วอุ้ยตาลืมตาลืมตายังไง มองมองอุ้ยสวยจัง ไหนนะคะ นี่คืออะไรคะเนี่ย แองจี้ทำเหรอ
แม่น้องทำด้วย
<laughs> เออ หนูฝึกเองเลยค่ะ หนูทำเองค่ะ
แม่น้องทำ
เดี๋ยวแม่น้องช่วยดูค่ะ อ่า อันแรกวางก่อนค่ะ อันแรกวางเลย อันที่สองอันไหนคะแองจี้ หยิบมาวาง ไม่ใช่ <laughs> วางแบบนี้สิลูก อ้าว อันที่สาม <laughs> เอาวางเลยค่ะ วางเลยค่ะ วางแบบแม่น้องอะค่ะ วางยังไงคะตรงนี้ อ่ะ หนูวางสิลูก วางให้ได้ ไม่ใช่ <laughs> เรียงขึ้นไปให้ดี เรียงให้ดี อู้อู้ลุ้นลุ้น มันถูกไหมคะเนี่ย มันผิดด้านหรือเปล่า นี่มันต้องกลับแบบนี้ นี่นี่ มันถึงจะ balance กันนะคะ อ่า ต่อไปอีกอันหนึ่ง
สี
หยิบ
แด
อ่า หยิบมาวางเลยค่ะลูก
ง
หยิบวางเลยค่ะ โอ้โห เก่งจุงเลยโอ้ยมือสั่น โอ้ มันถูกไหมเนี่ย
อืม
แองจี้ทำถูกไหมคะ สนุกสนานเห็นไหมคะ
เอาอีก
เอาอีก เอาอีกกันนั่นเอง ทำอยู่นั่นเอง กระจายหมดแล้วลูก เอาอีกเหรอ อ่ะ เรียงต่อไป วนไป เรียงวนไปเลยค่ะ
เอาที่ค่ะ
อ่ะ อันแรก อ่ะ วางเลยค่ะ
กลับนี่ต้องกลับข้างลูกอันนี้อันนี้ต้องกลับข้าง
เรียงอีกข้างหนึ่งลูก
อย่างนี้นะคะ
สามเมล็ดแล้ว เย้ ถูกไหม ถูกไหม สวยจังเลย โอ้โห ตบมือให้แองจี้หน่อยค่ะ
ดูอย่าเอาอีก
อยากเอาอีก อยากเอาอีกคะ อ่ะ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนเร็ว หนูมองกล้อง หนึ่ง สอง สาม เพื่อน
กดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง Kateandangie TV
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ขอให้กดได้หนึ่งหมื่นไลค์เลยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากติดตามช่อง Kateandangie TV นะคะ กดได้ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Kateandangie TV นะคะ